สวัสดีครับวันนี้ผม ไปเที่ยว ในวันเสาร์นะฮะที่ตลาดน้ำ <coughs> ตลิ่งชันนะครับ ก็ไม่รู้จะไปไหนก็ ขับรถมอเตอร์ไซค์ ท่องเที่ยวไปเรื่อยๆตอนแรกว่าจะเอารถยนต์ออกไป ก็กลัวว่ารถจะติดเยอะก็เลยไม่เอาไปนะฮะ พอดีก็มาถึงก็ตลาดน้ำตลิ่งชันผมก็ลงไป สั่งอาหารทาน นะครับ เพราะว่ามันหิวตั้งแต่เช้า แรกก็คือ เราก็สั่ง มีหอยแครงเผานะฮะผมก็สั่งหอยแครงเผาสั่งปลา กระพงเผา นะครับ เผาเกลือนะฮะ แล้วก็มี ยำสามกรอบนะครับ แล้วก็ ส้มตำไทยแล้วก็น้ำ เปล่ากับน้ำโค้กนะครับ แล้วก็ ข้าวเหนียวด้วยนะครับ ไอ้ส้มตำไทยก็จานละ40นะครับ40 บาทก็พอได้กินนะฮะ ก็โอเคนะครับทานไปก็โอเค ส่วนหอยแครงก็50 บาทนะครับ หอยแครงพร้อมน้ำจิ้มนะครับ50 บาท ก็มีไม่เท่าไหร่นะครับประมาณ10 กว่าตัวนะฮะ ตัวก็ไม่เคืองเท่าไหร่นะครับแต่ก็กินได้พอกินได้ ยำสามกรอบก็ สั่งมานะครับ จานละ50 บาท ทดลองกินดูก็โอเคนะครับโอเค ใช้ได้เลยครับ สามรสยำสามกรอบนะครับ มันชัดเจนนะครับ ส่วนน้ำเนี่ยผมก็สั่งน้ำเปล่ามา แล้วก็น้ำโค้ก1 ขวดนะครับ แล้วก็น้ำแข็งเปล่า2 แก้วนะฮะ ก็29 บาทรวมตรงนั้นนะครับ อันนี้เวลาแล้วก็ส่วนปลานะครับปลากระพงเผาเกลือนี่ ตัวหนึ่ง240 บาทครับ ตัวหนึ่ง240 บาท ก็ กินแล้วก็ หายหิวเลยครับหายหิวเลย วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะนะครับ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะ เท่าที่ผมสังเกตดูก็ด้านนอกก็เต็มลานขายของเลยนะฮะ ขายของจิปาถะนะครับ ส่วนตรงที่ผมนั่งอยู่นั่นก็เป็นแพแล้วก็มีการขายอาหาร นะครับอาหาร กินกันแบบเป็ดตะเล็ดนะครับ กินแบบสบายๆ <coughs> นะครับ สำหรับวันนี้ ผมต้องขออนุญาตทานก่อนนะครับวันนี้ทานแล้วจะไม่พูดอะไรนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ